ระวัง เข้าร้านนี้จะเจอทองหยอด ฮะ ทองหยอดในร้านทองมีด้วยเหรอ อยากรู้ตามมาดูเลย ห้างสีทองภูมิใจนำเสนอ ทองหยอดในร้านทอง รับฟังกันได้ในบัดเดี๋ยวนี้ ลายสีตรองยังมีแบบมัดข้างเราจะมีใครบ้างให้เรามัดใจ
เอ้ย
แปดเสาโปร่งขึ้นชื่อเรื่องความใหญ่ แต่ถ้าเรื่องคนในใจนึกขึ้นได้แค่ชื่อเธอ งานแฟชั่น ช่วงนี้ต้องลาย clover แต่ถ้าอยากได้เป็นเธอต้องทำยังไงอะแหวนมาใหม่
ขอได้เปล่า
มีลายหัวใจสีขาวขอทำอย่างได้เปล่า ในใจมีใครยัง
เอ้ย
สวยใหญ่ปัง ต้องบิดโปร่งตัดลาย แต่หัวใจแทบละลายแค่ได้เห็นหน้าคุณ
อุ๊ย
สวยคลาสสิก ต้องตุ้งติ้งดาวหัวใจ แต่ถ้าเธอยังไม่มีใครขอหัวใจเธอได้เปล่า อันนี้ลายเส้าเรือ ส่วนอันนั้นลายเส้าโอ Loving you so much ล่ะมันคือลายไหนขนาดชื่อแหวนยังมีลายแฟนฉัน
อะเฮ้ย
แล้วทำไมทำไมกัน ฉันยังไม่มีใครอ่ะ
เย
ก่อนจะนอนขอไปบอกเธอว่าฝันดี
้
แต่ถ้าแหวน แอล วี ฉันขอแบบฝังพลอยนะจ๊ะสร้อยข้อมือยังมีทุเรียนหมอนทอง แล้วเมื่อไหร่เราสองจะมีใจตรงกัน
ไอ้ยะ
แหวนสวยตันก็มีลายผ้ามัด แต่ถ้าอยากมีที่รักต้องไปหาที่ไหนตามลายเซเลบมีซีรีส์และซีดี
เฉยๆได้
แต่ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ คิดถึงจังให้ไปหาเธอ แต่ถ้าคิดถึงทองให้มาหาเรานะคะ ห้างสีทองจิ้งเฮงฮวดทองเยาวราช มีสาขาเดียวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G แวะมาให้ทองหยอดกันได้นะคะ